คราวนี้จะมาขอคุยนิดนึงครับ คือปืนพกเนี่ย มันมีอยู่สองแบบหลักๆ ปืนลูกโม่กับปืน automatic ปืนลูกโม่เนี่ยแทบจะทุกยี่ห้อเขา ไม่ไม่บอกให้ถอด ไม่บอกให้ถอดอะไรเลย คือ ไอ้กลไก side plate side plate อะไรเนี่ยไม่ต้องไปถอด คู่มือมันทุกทุกยี่ห้อระบุตรงกันเลยว่าปืนของเขาเนี่ยสามารถใช้และยิงได้ทำความสะอาดได้โดยที่ไม่ต้องถอดไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร ดังนั้นเราอย่าดื้อไปถอดเพราะถอดแล้วของหายของพัง แล้ว ทำอะไรที่มันผิดจากที่เขาแนะนำเนี่ย มันเจ๊งเจ๊งทุกงานจริงๆ หรืออย่างปืน automatic ปืน automatic เนี่ยมันก็จะต้องถอดประกอบตามปกติของเขาก็คือ ถอดสไลด์ออกถอดลำกล้องออก ถ้าเป็นลำกล้องถอดไม่ได้แบบเป็นปืน blowback ก็ไม่ต้องถอด ไม่ต้องไปรื้ออะไร ไม่ต้องเอาปืนไปใช้น้ำยาอะไรที่มันพิสดาร ในคู่มือของกองทัพก็ไม่ได้ให้ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราทำตามที่เขาบอกในคู่มือ ถ้าไม่มีคู่มือ หรือ สงสัยโทรมาถามผมได้ ผมยินดีอธิบายคือไม่อยากให้ทำผิดแล้วผิดแล้วมันปืนพัง พังแล้วสุดท้ายก็จะโทรมาถามผมอีกว่า มันจะแก้ยังไงมันจะซ่อมยังไงไปหาซื้ออะไรที่ไหน ผมไม่ใช่ช่างซ่อมปืน เพราะฉะนั้นผมซ่อมปืนอะไรให้ไม่ได้ ผมได้แค่แนะนำแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครปืนพัง เพราะฉะนั้นทำตามที่เขาแนะนำแล้วมันจะไม่พัง ขอบคุณครับ